สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของสะสมของผมอีกหนึ่งชิ้น นั่นก็คือแผ่นลายเซ็นของอาจารย์โทรุฟูจิซาวะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เป็นคนแต่งและเขียนเนื้อเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือเรื่อง จี ที โอ คุณครูพันธุ์หายากนะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนที่ดังมากในยุค เก้าสิบ นะครับ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์คนหนึ่งที่เคยเป็นนักเลงมาก่อน แล้วก็ผันตัวมาเป็นอาจารย์สอนเด็กนักเรียนม.ปลายนะครับ ซึ่งห้องที่อาจารย์ได้ไปสอนก็คือห้องเด็กมีปัญหานะครับ แต่อาจารย์ก็สามารถสอนให้เด็กที่เคยมีปัญหากลับมาเป็นเด็กดีเข้าสังคมอะไรได้ดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนที่สนุกมากแล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีมากนะครับ ผมก็เลยซื้อแผ่นลายเซ็นของอาจารย์มาเก็บเอาไว้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมได้มาเป็นของมือสองนะครับ เป็นตอนที่อาจารย์มาประเทศไทยในงานอนิโคนะครับ อันนี้ผมต้องขออนุญาตปิดชื่อคนที่ได้ไปร่วมงานนะครับ นี่ครับ เป็นวันที่อาจารย์มาเซ็นนะครับ น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด ปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นลายเซ็นสดเลยครับ ขออนุญาตไม่แกะจากซองนะครับ เนี่ยครับ ให้ดูชัดๆครับ ก็ขอจบการรีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ